บรรยากาศตอนเช้าๆ ครับผม พามายามที่ดักกุ้งกันพี่น้อง วิวสุดยอดเลยครับผม ครับผมพี่น้อง กราบสวัสดีกันตอนเช้าๆ ครับ วันนี้ก็จะพามายามที่ดักกุ้งกันครับผม ดักไว้แค่สี่หลังครับผม หมายเดิมเราครับผมพี่น้อง มาดูกันว่าวันนี้ว่าจะหมานหรือเปล่าเนี่ยผม เดินลงมาพี่น้องสังเกตว่าตามฝั่งมันจะมีหลุมปลาอยู่ครับผม มีปลาวิ่งออก ไม่รู้ว่าเป็นปลาอะไร เอาลอบมาใส่เบิ่งกันนะพี่น้องเนาะ ดูหลังนี้มีวิ่งๆ อยู่ครับ นี่มีวิ่งๆ อยู่นะหลังนี้ พอมีลุ้นอยู่ครับ เมื่อกี้ไม่มีปลาเข้าเลยนะ ปลาแล้วเห็นบ้างเนี่ย ปลาตัวนะ โอ้ เยอะพี่น้อง ดู หนึ่ง สอง ตัวน้อย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกตัว โอ้ย หลังแรกไม่ได้สักตัวพี่น้อง นี่ครับผม อู้ เยอะนะครับ แต่ว่ามีตัวสวยๆ อยู่สองตัวครับ ตอนนั้นก็เล็กๆ ครับผม แล้วก็ไม่เอาครับ แล้วก็ปล่อย โอ้ย ครับผม น้อยๆ นี่ยังบ่ คือเงียบแท้หลังนี่ไหม คือมีอาการอะไรเลย มีกุ้งอยู่วะ ไหนล่ะปลา โอ้ มีอยู่ มีอยู่ อู้ อู้ กี่ตัว หนึ่ง สอง สาม โอ้ สามตัว พอได้ นี่พี่น้อง สามตัว แต่ว่า โอ้โห น้อยแฮงพี่น้อง เล็กครับผม สามตัว ไม่หมานเท่าไหร่ เออ ฝนมันตกเมื่อวานครับผม แต่ว่ามันตกไม่แรงหรอก ปลาไม่ค่อยเข้าเลยพี่น้อง เป็นแนวใดเนาะเนาะ เดี๋ยวดูหลังสุดท้ายกันครับผม จะคือหรือเปล่าพี่น้อง หลังสุดท้ายแล้ว ลอบกะฮ้างเบิดเลยพี่น้อง ต้องไปซื้อใหม่ครับผม ลวดมันขาด ลวดตรงมัดตรงจุกดึงมันครับผม หลังนี้ก็คือเงียบๆ แท้ บ่ดุงบ่ดันเลย ปกติปลาเข้ามันจะปรึ๊ดปรึ๊ดนะ นิ่งกริบเลยพี่น้อง สงสัยต้องย้ายที่แล้วมั้งนี่ ย้ายฝั่ง หรือว่าเหยื่อ มาแล้ว มาแล้ว ใช้เหยื่อเก่าแล้ว โอ้ ไม่หมาน ตัวน้อย สามตัว กับกุ้งหลอมแหลม ก็ไม่หมานมากครับผมวันนี้ หลังแรกไม่ได้สักตัวเลยครับ <laughs> หลังนี้สามตัวน้อยๆ กุ้งไม่กี่ตัวครับผม ไม่หมาน เดี๋ยวไปดูสรุปผลงานกันครับผม ผลงานเช้านี้ครับผมพี่น้อง ปลาบู่ครับ ไซส์ไม่ใหญ่แต่ก็พอได้ครับ ถ้าชั่งกิโลแล้วน่าจะได้โลครับรวมๆ ก็ตัวเล็กครับผม ก็จะไปปล่อยเหมือนเดิมครับ อันนี้เอามาให้ดูก่อนพี่น้องเนาะ ก็หลายท่านก็แนะนำให้เอาไปเลี้ยงครับผม มันก็เลี้ยงได้แหละครับผม แต่ว่าเป็นปลากินเนื้อครับ แต่ว่ามันค่อนข้างเลี้ยงยากครับปลาบู่ครับ ถ้าเลี้ยงมันต้องเป็นระบบปิดแบบว่าน้ำอ่ะ มันจะเลี้ยงแบบที่โล่งแจ้งไปพี่น้อง มันต้องมีอะไรอย่างปกคลุมให้มันมืดๆครับผม ที่มีแสงน้อยที่สุดอ่ะ ปลาบู่เขาชอบแบบนั้นครับผม เขาจะเจริญเติบโตได้ดี ถ้าเลี้ยงแบบที่โล่งแจ้งมันบ่ค่อยกินเหยื่อ ปลาตกใจ โอเคครับผม มันๆคือเก่าครับ ผลงานวันนี้ ปลาบู่น้อย มันๆครับ